สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเครื่องขุดอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเครื่องขุดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งมาถึงไทยเลยนะครับ เลื่อนส่งมาหลายรอบนะครับ จนส่งออกมาจนได้นะครับ ตัวนี้คือ HS3 นะครับ ตัวนี้นะฮะก็ ทำแรงขุดนะครับ ได้อยู่ที่9 เทราแฮชนะครับ กินไฟ 2,080 วัตต์นะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว หนักเอาเรื่องนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาติดตั้งนะครับ เราก็ต้องมี 1 สายแลนนะครับ 2 สายไฟนะครับ สายไฟนะครับ 2 เส้นนะ แล้วก็ ที่วางขนาดนะครับ ที่ความยาวนะฮะ อยู่ที่ 45 เซนนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ อยู่ที่ 30 เซนนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้นะฮะ แล้วก็ช่องด้านหลังระบายความร้อนนะครับ ที่กว้างอยู่ที่ 20 เซนนะครับ สูงอยู่ที่ 25 เซนนะครับ ช่องระบายความร้อน ประมาณนี้นะ ก็จะสามารถวางเครื่องนี้ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรา ก่อนอื่นนะเราไปดู รายได้กันก่อนนะครับ เครื่องนี้รายได้เป็นยังไงนะตอนนี้นะฮะ ก็จะอยู่ที่8 ดอลลาร์นะครับ ต่อเดือนต่อวันนะครับ8 ดอลลาร์ต่อวันนะครับ หรือ8คูณ35นะฮะ ก็จะอยู่ที่วันละประมาณ วันละ280นะครับ แล้วก็30 วันนะครับ ก็จะเป็น 8,400 นะรายได้ 8,400 นะ ค่าไฟนะครับ ประมาณ 6,400 นะครับ ก็จะเหลือ อยู่ที่ ลบผิดนะครับ เหลือ 2,000 ต่อเดือนนะครับ ราคาเครื่องนะ 99,000 นะครับ หารด้วย 2,000 นะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณนะครับ อยู่ที่ประมาณ 40-50 เดือนคืนทุนนะครับ แต่ถ้าไม่คิดค่าไฟนะครับ 1,400 เนี่ย ก็จะคืนทุนใน 1 ปีนะฮะ ประมาณนี้นะ โอเค เรามาดู ตัวเครื่องขุดกันดีกว่าว่า เวลามันขุดเสียงมันดังแค่ไหนนะครับ แล้วแรงขุดมันให้มาเท่าไหร่นะครับ เสียบปลั๊กก่อนเลย เสียบแรงก่อนนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ตัวนี้จะขอย้ายฝั่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาฝั่งนี้นะครับ เพื่อจะเป่าความร้อนออกไปข้าง นอกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเป่าเข้าผนังเนี่ย ความร้อนจะตีกลับนะครับ เราก็ควรจะ วางหันไปช่วงที่ ผนังโล่งนะครับ อย่าไปหันเข้าผนังนะ แล้วนี่ก็คือสายไฟของเรานะครับ เสียบเข้าไปที่ช่องด้าน AC นะครับ ด้านล่างนะเดี๋ยวผมยกเครื่องให้ดูว่าเสียบตรงไหนนะครับ นี่ตัวเครื่องนะ ประมาณนี้นะครับ ที่มีตัวพัดลมระบายความร้อนด้านหน้า 5 ตัวนะครับ ด้านหลัง 2 ตัวนะ แล้วก็ช่องเสียบแลนนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ AC ตรงนี้นะ นี่นะ 2 ตัว แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะก็จะต้องระมัดระวังเรื่องสายไฟที่ขนาดต้องได้นะครับ 1.5 มิลขึ้นไปนะ ต่อเส้นนะครับ เสียบไป 2 เส้นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวขอย้ายไมค์นิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับเพิ่งปรับแต่งโต๊ะใหม่แล้วก็เดี๋ยวเราเทสกันเลยนะครับ เดี๋ยวสตูดิโอใหม่จะสะดวกกว่านี้นะครับ พอเสียบนะไฟเขียวกับไฟแดงจะขึ้นพร้อมกันอยู่นะครับตอนนี้นะ ที่ตัวเครื่องนะครับ เครื่องก็จะเสียงยังไม่ดังมากนะครับ แล้วก็จะค่อยๆดังขึ้นนะครับ ตอนนี้พอเราเสียบเสร็จนะครับ เราใช้โปรแกรม 2 ตัว คือ Advanced IP Scanner หรือ IP Report นะครับ ซึ่งโปรแกรม 2 ตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับค้นหา IP เครื่องนะครับ ใช้ตัวนี้สแกนก็ได้นะครับ ชื่อ Advanced IP Scanner นะเลื่อนลงมาหน่อย แล้วก็ตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็น IP Reporter นะครับ ก็กด Start นะ กด Start แล้วก็ Accept มันเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดหน้าเครื่องที่เขียนว่า IP Reporter นะ จะให้ดูปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะครับ กดนะครับ กดเข้าไปค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ให้ไฟเขียวแดงขึ้นพร้อมกันนะครับ นี่กระพริบแบบนี้นะครับ IP ก็จะขึ้นมานะครับ เป็น 138 ตรงนี้นะครับ จริงๆตัวนี้สแกนก็เจอเหมือนกันนะ ให้ดูตรงลูกศรนะ อันนี้จะไม่ใช่นะครับเบราว์เซอร์เครื่องปริ้นนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น 138 ที่ตรงกันนะครับ เราก็ double click เลยนะฮะ มันก็จะเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ double click โปรแกรมไหนก็ได้นะ หรือถ้า double click ไม่ได้ก็ไปวางข้างบนแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วใส่ user root นะครับ password root นะครับ ตัวนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ขุดเพราะว่ามัน connect pool ไม่ได้นะครับ เราก็จะ connect pool นะ โดยเราก็จะไปที่ pool นะครับ ที่เขาแนะนำนะก็จะมี viabtc SU Pool นะครับ เราใช้ Via ก็ได้นะครับ Via เดี๋ยวล็อกอินก่อน หลังจากเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็น user เราตรงนี้นะครับเพิ่ม user หรือเปลี่ยน user ก็ได้ แล้วเราก็ ไปที่ pool นะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็น เหรียญที่เราจะขุดนะครับ ตัวนี้ก็คือ HNS นะครับ ตัวนี้นะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะจะเห็น pool อยู่ copy เลย เขาบอกอีกพอร์ตหนึ่งที่ใช้ได้คือ308นะ เราก็เอาไปใส่ที่เครื่องเราที่ ล็อกอินไว้นะครับ Antminer นะ ไปที่ setting นะครับ แล้วก็ใส่ pool เข้าไป อันนี้308นะลบ0ออก ตัวนี้นะใส่อะไรนะครับ ไปใส่ไปที่เวียนะครับ ค่าตรงนี้นะฮะ copy มานะครับ แล้วก็ตามด้วยจุดนะฮะแล้วก็ใส่ HS 3นี่นะ ทั้งสองช่อง อันนี้ใส่อะไรก็ได้นะครับ A อะไรก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้ไม่ต้องไปติ๊กนะครับ save ได้เลย เครื่องก็จะ save นะครับ ก็จะหมุนหมุน save อยู่นะ แล้วเครื่องอาจจะมีการ reboot นะครับ ตัวนี้ขุดได้สองอย่างนะคือ SHA 3กับ Break 2B เรา save เสร็จแล้วนะครับ เราก็รอเครื่องทำงานนะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับ ก็คือ การตั้งค่ารอบพัดลมนะครับ ถ้าเกิดติ๊กก็คือจะ fix รอบพัดลมให้100%หรือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่แนะนำให้เปิด auto นะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะมี ตัวของ dashboard นะครับ หน้าแรก เห็นว่า pool มันเข้าไปแล้วนะครับ รอ pool connect นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามัน network มันขึ้นโอเคแล้วนะครับ โอเคหมดอุณหภูมิพัดลม network นะครับ แรงขุดนะ แล้วก็ความถี่ที่ 800 นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แรงขุดยังไม่ขึ้นนะครับในชิป มีทั้งหมด 72 ชิปนะครับ ก็อยู่สีเขียวหมดปกตินะฮะแล้วก็รอรอบพัดลมขึ้นนะครับ อันนี้ก็หน้าที่เรา setting ไปนะครับ ก็คือมี mining address ที่ต้องใส่นะครับ mining name นะครับ miner name แล้วก็ password นะครับ ซึ่งใส่อะไรก็ได้ เพื่อในช่อง password นะ ช่องอื่นก็ต้องตาม pool นะครับ IP setting นะครับ ก็คือ ไว้สำหรับตั้งค่า IP ในการเข้าไปเครื่องนะครับ ก็คือ ชื่อเครื่องนะครับ แล้วก็ ระบบแบบ auto นะครับ ก็คือ auto ให้เลย จบนะครับ หรือถ้าจะ static ก็ต้องก๊อปมาใส่เองนะฮะ ตัวนี้ก็วิธีตั้งก็ inbox มาที่เพจได้นะครับ ถ้าใคร ใช้ไม่เป็นนะLine @jayhomeminer นะครับ ก็ inbox มาสอบถามได้ หรือการลดเสียงนะครับ จะทำยังไงนะ การที่จะขุดอันไหนคุ้มนะครับถามที่ Line @jayhomeminer ได้ ต่อมานะเป็น System นะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยน password นะครับ เอา password เก่าที่ใส่ root เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ password ใหม่ ก็เปลี่ยน password ได้ แล้วก็เฟิร์มแวร์นะครับ เราก็ต้อง อัปโหลดเฟิร์มแวร์เข้าไปนะ ในการ อัปเดตนะครับ เครื่องให้เป็นเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะกดอัปเดตกันเอง อันนี้ keep setting คือจะเก็บ setting เดิมไว้ไหมนะฮะถ้าเก็บไว้ก็ติ๊กไว้นะครับ ไม่เก็บไว้ก็ติ๊กออกนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ มุมล่างเนี่ยจะเห็น miner log อยู่นะครับ ก็จะให้ดูการทำงานของเครื่องนะว่ามัน connect ดีหรือยังนะครับ เห็น 92 ชิปนะครับ ถ้าดูไม่เป็นนะครับ copy ส่งมาที่ร้านได้ดูให้นะครับ นี่นะฮะ บอกการทำงานของเครื่องนะครับ พอเครื่องมันทำงานเสร็จแล้วเสียงมันจะเบาลงนะฮะแล้วก็ขึ้น status เป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ ว่า Connect Pool สำเร็จแล้ว แล้วก็รอแรงขุดขึ้นนะครับ ตัวนี้มีอีกนิดหน่อยนะฮะก็คือตัวนี้ไว้สำหรับ ไม่รู้ว่าเครื่องไหนเครื่องเรานะครับ เปิดตัวนี้ปุ๊บมันจะกระพริบกระพริบหน้าเครื่องนะคือเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่อง ที่ใช้อยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาได้นะ มีจีนกับอังกฤษนะ ไม่มีไทยนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถ reset เครื่องได้ผ่านมุมขวานะ มีปุ่มฟ้ากับปุ่มน้ำเงินนะ ปุ่มสีแดงนะคือ reset เครื่องก็เป็นค่าโรงงานกับเอา config ต่างๆออกหมด กับ restart นะก็คือปิดเปิดใหม่เฉยๆนะ แต่จะเป็นอะไรก็คือเครื่องมันจะเริ่มทำงานใหม่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้อ่ะตอนนี้แรงขุดเริ่มขึ้นมาแล้ว จะขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแรงขุด real time นะฮะอันนี้ average ไม่ใช่ average ก็คือสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ ถ้าควรจะประมาณนี้ถ้าต่ำกว่านี้แสดงว่าแรงขุดตกนะครับ แต่ถ้าเกิดบวกลบแค่ 5%นี่ถือว่าแรงขุดปกตินะครับ แรงขุดก็จะขึ้นมาแล้วนะ อันนี้เป็นแรงขุด real time นะครับ ก็จะสวิงหน่อย แต่แรงขุดเฉลี่ยก็อยู่ที่ 9,200 นะครับ ก็ถือว่าโอเคเนี่ย อันนี้ขึ้นมา 9,000 แล้วนะครับ นี้ 31 วินะครับ ตอนนี้ใช้เวลาขุดเริ่มไม่นานมากนะฮะ อุณหภูมิเครื่องอยู่ที่ 52 องศา ถือว่าอุณหภูมิน้อยมากนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะวัดการกินไฟกันนะครับ ที่แรงขุดประมาณ 9,000 เนี่ย 9,000 เนี่ย9,000 TH นะครับ หรือ 9 TH นะครับ กินไฟเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นการกินไฟของเขานะครับ ก็คือดูยังไงนะดูตรงนี้นะ 2,240 วัตต์นะครับ ตรงนี้ นะเลขนี้นะครับ 2,240 วัตต์ ก็ถือว่า ค่อนข้างจะ ตรงสเปคนะครับ อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยจากแรงขุดที่มันเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ 100 mH นะครับ เนี่ยมันขึ้น 100 mH มันก็เลย อ่ะเดี๋ยวผมขยาย จอก่อนนะครับ ตรงนี้นะ 2,260 วัตต์ โดยประมาณนะ ด้วยแรงขุดประมาณ 9,150 mH นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองคำนวณรายได้ใหม่ก็ได้นะฮะ ก็สามารถไปคำนวณใน What to Mine ได้นะ เข้าไปที่ What to Mine นะครับ แล้วก็ไปที่ Coin นะครับ ต่อไปที่ HNS นะ อันนี้นะ HNS นะครับ แล้วก็ไปดูแรงขุดตอนนี้นะครับ 9,150 mH นะฮะ แล้วก็ มาดูตัวของ การกินไฟนะครับ 2,179 ไฟนะดังเลยนะครับ โดนไม้นะครับ 2,180 วัตต์นะครับ มันอาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะ ให้มันเสถียรนิ่งก่อนนะครับ 2,180 วัตต์นะครับ อ่ะแล้วเราก็ ไปดู ตัวคำนวณนะครับ HNS นะครับ 2,180 วัตต์นะครับ แล้วก็แรงขุดนะครับ 9.15 นะครับ GH นะครับ เราก็สามารถกด calculate นะครับ เราจะรู้ว่าวันหนึ่งจะได้กี่ เหรียญนะครับ กี่เหรียญแล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ออกมาตรงนี้เลยนะ ก็คือ ต่อวันนะครับ วันละนะครับ reward นะ245 เหรียญนะครับ ตีออกมาคือ 7.4 ดอลลาร์นะครับ กินไฟเนี่ยค่า cost ประมาณ 5 ดอลลาร์นะครับ เหลือประมาณ 2.17 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ประมาณนี้หรือเดือนละนะครับ156 ดอลลาร์นะครับ ถ้า 156 ดอลลาร์นะครับ ก็คือ อันนี้คือการกินไฟนะครับ ประมาณ 5,500 นะครับ การกินไฟเขา แล้วก็เป็นต่อรายได้นะครับ reward นะ221 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ใส่ผิดไปนิดนึงนะครับ คูณด้วย อันนี้คือรายได้นะครับ แล้วก็ลบค่าไฟนะครับ 5,500 นะ ก็จะเหลือกำไร 2,286.68 นะครับ ก็ จะคืนทุน 99,000 หาร 2269 นะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าเดือนนะครับ ค่า พริกค่าไฟนะฮะ ประมาณนี้นะครับเจ้าตัวของ HS3 นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการคำนวณจากแรงขุดจริงๆที่เขาทำได้นะ แล้วก็การกินไฟจริงๆที่วัดได้นะครับ อ่ะวัดต่อมาเป็นวัดเสียงนะครับเดี๋ยวเราวัดเสียงกันเราใช้แอป ตัวของ DB นะครับ DB meter นะครับตัวนี้ แต่เราต้องไม่พูดก่อนนะงั้นเสียงมันจะเข้านะครับแล้วเสียงมันจะดัง ตอนนี้นะครับถ้าห่างจากเครื่อง2ฟุต จะอยู่ที่ 65 เดซิเบลนะครับ ถ้าอยู่ติดกับเครื่องเลย ก็ประมาณ 69 เดซิเบลนะครับ โดยประมาณนะ นี่ก็คือเสียงของเจ้าตัวเครื่องนี้ถือว่าเบากว่าเครื่องอื่นนะครับผมว่าเป็นเครื่องเสียงเบาเครื่องหนึ่งนะครับที่สามารถวางในห้องได้นะ แต่ว่าก็ยังรำคาญนิดๆนะครับประมาณเครื่องกรองอากาศนะครับประมาณนี้หรือเสียงประมาณเครื่องดูดฝุ่นพกพาเล็กๆนะครับประมาณนั้นนะ เจ้าเสียงเครื่องนี้นะฮะ ตอนนี้แรงขุดก็เข้ามาในเวียแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราขุดเข้ามาในเวียเนี่ยมันก็จะมาขึ้นนะครับใน NS นะครับในตรงนี้นะ9 PS กว่าแล้วนะครับแล้วก็มาดูแยกรายเครื่องได้นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ดูการจ่ายตรงนี้นะครับ จะมี การจ่ายออกมาว่าเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับเจ้าตัวแดชบอร์ดนะครับของในเวียนะฮะ แล้วก็มาดู asset นะครับก็คือเงินที่เข้านะครับ ก็จะบอกว่าตั้ง auto ได้นะครับ auto ในการโอนก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ auto โอนออกนะจะไม่เสียค่าธรรมเนียม ถ้าโอนเองจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับประมาณนี้เลยนะครับการขุด SNS ก็ง่ายๆนะครับผม ตอนนี้ก็รีวิวนะครับเครื่องนี้ประมาณนี้นะครับว่าทำงานใช้งานยังไงนะครับแล้วก็กินไฟเป็นยังไงแรงขุดเป็นยังไงนะครับแล้วก็เสียงดังไหมนะ ถ้าเป็นการใจเรากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ว่าเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่นะเราจะมารีวิวการเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอุดหนุนร้านเราก็ขอขอบคุณมากๆนะครับก็ ติดต่อมาได้เลยนะยินดีให้คำปรึกษานะครับ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอุปกรณ์ไอทีอะไรเด่นๆเนี่ยเราก็จะมาลงให้ดูกันเหมือนกันนะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับครั้ง